สารทองนี่เป็นห้องต่ออยู่นี่
ต่ออานครับ
ต่ออานเนาะ พอแม่แม่มาแล้วครับแม่มันตอบมั้ง โอ้ ดาครับ
คือนี่คือการกรรมวิธีการเอาไล่ไม้ต่อออกก่อนครับ
สวัสดีครับครัวนายพันนะครับ วันนี้ เรามาเอา ต่อนะครับ กับทีมงานล่าท้าต่อของไอ้ท้องนะครับไอ้ท้องไอ้ท้อง อันนี้กำลังเดินหลวงนาอยู่ปุ่นละ ตอนนี้มาอยู่มีอยู่สองหางครับ สองรังสองรังนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าต่อหางใหญ่ขนาดไหนนะครับ อยู่ใกล้ๆแถวนี้เห็นได้ครับ อันตรายหน่อยตอนที่เอานี่ ลุงพานก็ต้องอยู่ไกลๆนะครับอยู่ไกลๆหน่อย เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวจะให้พอนะครับว่าหางต่ออยู่ตะใดนะครับ ไปเดี๋ยวจะให้พอนะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งรังครับ นี่ครับ แล้วก็ บริเวณเก้านี้นะครับ นั่นครับเนี่ยเนี่ยครับนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับอะไรหนึ่งหางนะครับเนี่ย รังต่อนะครับนี่ เป็นต่ออานนะครับ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญ กำลังไปดูอยู่ครับ ที่แน่นี่จะเอาหางเอาหางไหนก่อน เนาะ เออเอาทางปูนกันกะ ไม่ละ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวจะอยู่ตรงเพศท่านะ
เอาตลอดนี่
นะครับตอนนี้กำลังเตรียมชุดนี่
คิวอะ เป็นโควิดเลย
ชุดชุดต่อต่อชุดต่อ กาสองชุดนี่ต้องอยู่แต่ห้าพันไป
ครับ
อันนี้สลัดทองนะครับนะครับหมอทาสีนะครับนะสามารถจ้างได้เลยนะครับ มีงานมีเงินจ้างทาทรงทาสี งานพิเศษกับเอาต่อครับ
งั้นที่ร้านเนาะ
อ่า สลัดทองนี่เป็นห้องต่ออยู่นี่
ต่ออานครับ
ต่ออานเนาะ
ครับ
ครับบอกบอก ครับให้ทีมงานนะครับ ใส่ ป้องกันนะครับต้องป้องกันครับการเอาตอนนี้ต้องป้องกัน
อืม
ป้องกันให้ดีครับ
เราจะบัง
โอ้ยุงหนักขนาด มัดให้แน่นๆนะ นี่ครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
การทำต้องระระมัดระวังนะครับ
มาเดนเนาะโอ้โหลุงแต่
ต้องมีความรอบคอบนะฮะ
ห่อนละ สตาร์ทไก่นี่
ต้องเซฟตัวเก่าคนดีนะครับสำหรับการเอาต่ออาน ต่ออานนี่ไปต่อตียังไงสลาทองสวกอ่ะดูอ่ะ
ดูไล่ที่สุดนะครับ
ต่ออานนี่ไปต่อดีดูไล่ที่สุดนะครับ
ก็อย่างที่บอกเลยครับพวกโหลนจางผมใส่
<laughs> นี่นะครับเดินทางมานะครับ สองผู้กล้า แต่เขาจะต้องอยู่ห่างๆหน่อยนะครับ การไปเอาต่อ ไปปุ๊บนะครับ ต่ออานต่ออาน
มาอย่างนี้อีกหน่อย
อยู่จะหลุมท่าเนาะ อยู่บนท่านะ
ใช่นะมาก็เป็นอย่างละ
ไปแหมไปแหม ไปแหมไปแหม
คนจะเอาแต่เนาะ
อ๋อ
มันมันต้องหลุมนี้แต่ว่าหล่นอยู่
นี่
ขึ้นได้เขาเหลือเหลือ
โอ้อยู่นะครับ คุณผู้ชม ปุ่นครับ จะเอา นี่นะครับวิธีการกัน จะลงไปเอาต่อ ยุ่งยากหน่อยนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ชุดอย่างเปิ้น โอ้ยโอ้ย ตางลำบากหน่อยนะ ยอด นะครับเดินทางมาถึงแล้ว เหนื่อยนะครับชีวิตลำบากหน่อย พูดแล้วครับ อัน
เข้าใจมัน
อันน้อยอันน้อย เก้าไหนน่ะ
ต้นต้นใหญ่ ต้องขยาวไม่ช้างเนอะ
<laughs>
เดี๋ยว ออกไปอยู่กับพุ่นน้อยดีกว่า มันจะโดดจากพุ่นออกง่ายดิ
แต่ปุ่นออกไงดีกะ อันนี้เดี๋ยวเขาลากให้ปุ่นเอาก่อนตอนนี้นะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาให้ปุ่น ไปเอากันนะครับเดี๋ยวขอตัวลบก่อนนะครับเพราะว่า มัน มันค่อนข้างจะดุหน่อยนะครับเราต่ออัน ดูบัก วันนี้ครับเสียเมกครับนะครับ เสียเมกเสียเมกเป็นไรสวัสดีครับว่ะ <laughs> ไอเมกนะครับเสียเมกบ้านเรา นี่ห้วยใหญ่เมก
โอ้ มาได้ตั้งจื่อ
<laughs> ไป เดี๋ยวเราไปอยู่
แต่มันลงน้ำก๊กนะมันจะลงน้ำจันนะ
อ๋อห้วยนี่ไหลลงน้ำก๊กนะครับ
ลงน้ำก๊ก มันจะห้วยอ้อมห้วยลุออกไปเส้นพุทธถ้าน้ำจันไปเห็นเส้น
อ๋อ มันคนละลายดอยเนาะ
คนละดอยคนละปาก แต่ใกล้ไกลแก่น
อ๋อ ไปเลยครับ
มาได้มันสูง
มันสูงลงไปเนาะเอาผมได้เนาะ
ก็ใหญ่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเอาหางเดี๋ยวเอาหางเนี่ยเนาะ ไป ขึ้นทางไหนลูกพี่
ตั้งเก่าเนี่ยค่ะ
ไป สรุป <laughs> เอาไปได้นะครับเพราะว่ามันสูงเกินไป ถ้าอยากเอาก็ต้องป้อมเอานะครับ ต้องถือว่าตัดเอาต้องตัดต้นไม้เอานะครับ ก็พลิกไปเอาที่หางหางใหญ่สงสัย วันนี้น่าจะได้หางหนึ่งรังนะครับ ต่อ ต่ออ่านต่ออ่าน ชีวิตในป่าครับ
นี่พอแบงนะก็ไอ้เขาเขาเอาเหรอ
ยังของเนาะ กูกูเมีย
นี่หน่อย
ความดันขึ้นเลยความดัน
ฮะ
ความดันขึ้นเลยเดินแค่นี้
เออ อินลั่นอ่ะนี่
นี่มาว่างปลาขึ้นไปแอวต้นหน้า
โอ้สุดยอดครับ ทางพุทธนี่เอาได้
โอ้ยกู
สูงแล้วก็เป็นไม้ใหญ่อยู่ในไม้ใหญ่ครับ
ได้นะ นี่นั่นเนาะ แต่มันอยู่ร้อยเย็นมัน
นะครับ
มีแต่เป็นวันคำมัน
โอ้
ไอ้นี่นี่ของขึ้นกับอยู่ตัวแล้ว
สบายมากครับ มาแล้ว เหนื่อยหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นเอาตัวนี้ คือข้างบนนี้ครับตัวนี้ อยู่ข้างบนนี้ครับ ครับลอง ได้กินแน่ๆครับวันนี้ เดี๋ยวซ่อหาที่ วางกล้องดีๆ
วางกล้องเดี๋ยวขึ้นเนี่ย
ขึ้นเนี่ยเนาะ เปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยนแผนมาเอาทางใกล้ๆนะครับทางไกลไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะให้อ่อน
ชีวิตคุณ
อ่าท้องนี่
ชีวิตนี่คือ
กับกล้องนะครับ เดี๋ยวเราใช้ท้องกับกล้องเข้าไป
มันสูงนี่ มันสูงไม่ได้ เราจะขึ้นถึงบน
เดี๋ยวจะทางกลับกล้องขึ้นไปครับเดี๋ยวเราจะอยู่ไกลๆหน่อย แต่ไม่รู้ว่าสัญญาณจะถึงก่อนนะครับ <laughs> สมมติว่าสัญญาณไม่จะถึงก่อน
นี่
เอาละครับตอนนี้ สลาทองนะครับ อยู่ไกลๆนะครับอยู่เข้าไปใกล้ๆนะครับเนาะ ขึ้นไปเอาต่อ สลับผม <laughs> ติดไม้เอาแล้วครับตอนนี้ นะครับ อาจจะ สัญญาณอาจจะรุดๆขัดๆนะครับ สัญญาณอาจจะรุดๆขัดๆนะขึ้นไปละ เดี๋ยวเขาขึ้นไปพอตำบล กับการเอาต่อ <laughs> นี่ครับ สลาทอง นี่ ปุ่นครับขึ้นไปเอาปุ่นละ โหกี่ห้องได้ปิ้นตุ้ยนะ นะครับขึ้นไปถึงแล้ว เอาแล้วครับนี่ สลาน้อยสลาน้อยกำลังเอา ข้างล่าง ต่อมาเยอะเลย นะครับ กำลังคดคดคิดคิดคดคดคิดคิด ต้องมีการชำนาญนะครับ ในการเอานะครับ เป็นตอติดุนะครับต่ออานต่ออาน เป็นตอติดุมาก ต้องมีความ สามารถนะครับความชำนาญในการเอา เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับกำลังเลาะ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 เอานะครับ เอาเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะ วิธีการเอาต่อ ล่าทาต่อ กับทีมงาน ล่าท้าต่อหลังวัด มันมากวนนะครับเวลาไปดังไฟดังปืนมันมากวนนะครับมาจี้ เลยต้อง จัดการ เอามากินก่อน <laughs> บะสูงนะครับจากนี่บะสูงครับประมาณสัก กี่เมตรฮะ สิบประมาณสิบเมตรครับแต่เอาง่ายครับมีกิ่งมีก้านนัก โอ้แม่มันเสียงดังขนาดวึงวึงวึงวังเลยครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงใกล้ๆนะครับ โอ้ ต้องมีความชำนาญนะครับ บอกก่อนนะครับอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเอานะครับเด็กๆนะฮะอย่า มาใจง่ายๆมาใจของง่ายๆนะครับการเอาต่อนะครับ ครับตอนนี้กำลังลงมานะครับ <laughs> มันล้ำอย่างเดียวครับตอนนี้พี่กับนอ
ลาบผมเลย
อันนี้ใช่ไหมซาลามอนิกนะครับนี่ครับไอ ตัวไม้ยูปุ่นนะครับเออตัวไอตัวส่งสัญญาณยูปุ่นครับสำหรับผมอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับตอนนี้ นะครับกำลังลงมานะฮะ โอ้ ดูดูดูครับดูครับแม่มันนะครับแม่แม่ตอนะครับ ต่อบริเวณกล้องนะครับ ตอนติดกล้องนะครับ นี่ครับมาครับ นะครับกำลังลงมา แม่มันนักนะครับ แม่เยอะมาก เป็นตอที่ดุนะครับ ดุมากๆ นะครับ โอ้ กับพ่อแม่มาแล้ว เนาะ
มาถึงที่เลยนะ
แล้วเขาจะเอาติดกำบังได้ไหมนี่
เอาตัวขึ้นหลอดวิ่งไปออกไปนอกข้างในก็ได้เปิดประตูนะ
เออ นะครับ ลงมาแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับนี่ แม่มันเยอะเยอะมากครับ อ่ะ เดี๋ยว คู่ เอาละครับ ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คนรอคนลงมา ตอนนี้นี่ขึ้นยากครับก็อยากจะออกไปยังไงครับ อยากพูดว่าจะขึ้นจากออกมายังไงครับนี่ครับกล้องส่องมาตั้งแต่ตีควานในพันยูนะครับ คุณลุงพันยูในพันพัก ไปครับ นะครับ
บอกแกมาแกมา
โอ้ตัวก้นมาแล้วพอมันตัวขึ้นมาแล้ว เออแล้วยังไงยังไงน่ะ
เปิดมาเขา
เฮานี่กะ <laughs> เปิดนี่สบายกะ สลาท้องยังไงดี เดี๋ยวรอนะครับรอกรรมวิธีต่อไปนะครับ
โอ้ สดขนาดนี้
เดี๋ยวครับ สลาท้องไทยตีไอ้น้อยหน่อยเหรอ ตีแม่แม่มันน่ะแม่มันน่ะเดี๋ยวครับพอแม่มัน พอแม่แม่มันแล้วครับแม่มันตอบมา โอ้ ไม่ธรรมดาครับ อ๋อ กรรมวิธี การเอาออก นี่ ลงไปแบบได้นะครับ <laughs> อยากจะลงอยู่ครับ นี่คืออันนี้คือการกรรมวิธีการเอาไล่แม่ตอออกก่อนนะครับ จกมาเป็นลืบเป็นชั้นเป็นลืบเป็นชั้นนะครับ <laughs> ก็อยากอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ครับลุงพันจะออกอย่างใดนะครับลุงพันกับลุงเมฆนี่จะออกอย่างใดนะครับ <laughs>
ไปซื้อไปจะไปต่อเปิ่นเด้อ
แต่ครับเวลาเปิดมาขายนี่ไปอย่าไปต่อไปเลยครับเนี่ยเอาพอการเอาต่อเนี่ยยากมากนะฮะ เออ นี่ โอ้โห นะครับ คัดแยกคัดแยก อันนี้เป็นการคัดแยก นี่ เปลี่ยนกันทายนะครับ
เปิดพอวะ
<laughs> ใครไปพออยู่ครับถ้าผมมีชุดนะครับเนาะ ลุงพัดกับลุงเมฆมันมีชุดนะครับไปพอไปได้นะครับ โอ้โหอย่างไรนะครับ แล้วแต่กรรมวิธีของปืนนะครับ โอ้ต้องต่อยต่อย
รถซ่อนนอได้ก็นอไปเริ่มตื่นนะ
นี่โอ้นอเมาแหละ <laughs> นี่นะครับ คัดแยกคัดแยก ล่อท่อต่อ เดี๋ยวจะขอตัวเพชรอีกครับเดี๋ยวก็ขอไปอยู่ตั้งตีปลอดภัยก่อนนะครับเนาะ ปุ่นเนาะหน้า หน้าตีทำงานปุ่นครับ นะครับเดี๋ยวไปป้ากันที่ปุ่นดีกว่าครับเนาะอันนี้ก็รอให้ปุ่นเอาไปก่อนนะครับ ครับมาแล้วครับ ใจมาแล้วครับ มาเลยครับ บะหมี่ครับบะหมี่บะหมี่ ได้มาแล้วครับ นี่ นี่ดีนะครับแม่มาตัวมานะครับ ต่ออานต่ออาน นะครับ <laughs> ผลงานเหนื่อย หน่อยนะครับ ได้หลายก็สลาน้อย
ไอ้ท้องเหลือง
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับต่อเดียวตะกี้นะครับ
เอาเกลือพม่าแล้วก็มาฉีดพาโน่เร็ว
นี่มีแม่มันอยู่ครับนี่ครับ
มันมัน
แต่ตัวเป็นตัวอ่อนเนาะบินได้แต่เนาะ
ฆ่าตายด้วยพัน
ดีตัวชั่ว โอ้ได้เยอะนะครับได้เยอะแล้วครับหนึ่งหางหนึ่งรัง หางใหญ่ถือว่าเป็นหางใหญ่แล้วนะครับนี่ ผลงานชิ้นแรกเดี๋ยวไปดูแหมหนึ่งหางครับ อีกหนึ่งรังผมว่าจะเอาได้ก่อนครับถ้าเป็นตัวอานี่ นี่ครับเอาออกจากตะกร้ามาแล้วนะครับเท่เด้ ล่าท้าต่อนี่ครับฝีมือครับฝีมือ สุดยอดมากครับฝีมือการเอา ปุ่นนะครับ งามมากครับ เต็มครับเต็ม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  สุดยอดครับนี่ครับต่อต่อ เด็ดครับเด็ด จัดว่าเด็ดนะครับ ฝีมือละนะครับ ฝีมือฝีมือ ทีมงาน ทีมงานมาได้แล้วครับทีมงาน นะครับแม่แม่ตอแม่ตอก็ยังมาวนเวียนอยู่ครับนี่ครับนี่ ทีมงานครับล่าท้าต่อ ติดต่อได้นะครับถ้าต่อบ้านไผ่มีนะครับบอกได้ นะครับเอาบด แต่ว่าอย่าอยู่สูงนะครับเนาะเอาได้หมดครับ ต่อ สุดยอดครับ
แม่กินน้ำเนี่ย
นะครับ นี่นะครับกับสวัสดีครับครัวนายพันนะครับนะครับ ตอนนี้กำลังแบ่งต่อกันอยู่นะครับสี่ปุ่นนะครับ สี่ปุ่น นะครับเจ้าของเจ้าของตีปุ่นเอาด้วยเดียวเอาบนักนะครับ ว่าปุ่นปอมักวะครับนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับกับสวัสดีครับครัวนายพันครับ รอบนี้มาเอาต่อนะครับเนาะวันนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้กันครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับกับสวัสดีครับครัวนายพันครับผมบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ช่องครัวในพันค่ะ